ไม่นะไปเวทไปเวท ไม่ห้ามใส่ไปเวท ต้องใส่ยูนิฟอร์มต้องใส่ชุดนักเรียนเท่านั้นทรงผมผู้ชายต้องกินเกียนหน่อยนะครับ ส่วนทรงผมผู้หญิงนี่ก็ต้องแบบติ่งหูนิดนึง ห้ามยาวห้ามไว้ยาวมันเป็นกฎมันเป็นระเบียบเข้าใจ เป็นสถานที่ให้พวกแก มายืนฟังข้าพูด สักครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงหนึ่งตากแดดไปตรงนี้ดี <laughs> ถ้าตากแดดทนตรงนี้ไม่ได้ไม่มีความอดทนน่ะโตไปจะเป็นยังไงจะทำอะไรได้จะทนอะไรได้โธ่มันต้องตากแดดโดยที่ไม่มีเหตุผล กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตแล้วก็ซีรีส์ The ชิบหายนะครับผมเคยทำชิบหายอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ชิบหายเด็กปั๊มนะครับล่าสุดนี่น่าจะเป็นชิบหายโภชนา วันนี้ผมจะมาเปิดโรงเรียนนะครับเป็น ชิบหายวิทยาลัย จะเป็นยังไงปะโอเคผมลืมปิดเพลงแฮะอ่าอันดับแรกนะครับชื่อ อยู่แล้วนะครับผู้อำนวยการสยุมศักดิ์ S A สยุมศักดิ์โอเค ส่วนอันนี้ก็สุ่มเอาแล้วกัน อ่าอ่าอันนี้คล้ายผม อ่าทรงผม โอเคเหมือนไหม น่าจะเหมือนอยู่แล้วแต่ ทำไมดากมึงใหญ่จังวะเอาไม่เป็นไรเน็กอืมโลโก้เอาแบบทะเลนทะเลนหน่อยนะครับแล้วก็ ไม่เท่วะ นี่แล้วกัน อ่าฮะอ้าวยูนิฟอร์มนักเรียน ไปเวทไหม หรือว่าชุดพละ ไม่นะไปเวทไปเวท ไม่ห้ามใส่ไปเวท ต้องใส่ยูนิฟอร์มต้องใส่ชุดนักเรียนเท่านั้นใบเวท no ไม่เอานี่ ต้องนี้เออ ผู้หญิง เหมือนกัน ชุดพละ no ชุดนักเรียนแล้วกันเออนี่เหมือนญี่ปุ่นดิชอบ ไม่มีทรงผมเหรอ เอ่อ ทรงผมผู้ชายต้องกินเกียนหน่อยนะครับ ส่วนทรงผมผู้หญิงนี่ก็ต้องแบบติ่งหูนิดนึง ห้ามยาวห้ามไว้ยาวมันเป็นกฎมันเป็นระเบียบเข้าใจ โอเค ได้เวลาหาตังค์ โอ้ ผู้อำนวยการกูชิวชิบหายกูใส่ชุดไปเวทเอาลืมเปลี่ยนชื่อโรงเรียน อ่าช่างหัวมันไมสคูไปก่อนแล้วกันยังไงก็เป็นชิบหายวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับ อือหือโรงเรียนแม่งรกมาก แล้วมีครูอยู่คนเดียวเนี่ยนะ ครูแม่ง speed เก้า มิสซิสลินลินโอเค อ่าจะมาเป็นจารย์ใหญ่ใช่ไหม อ่าเป็นผู้ช่วยนะครับเลขา อือหืออ่า มีอะไรก็ให้ถามได้นะครับ ถึงจะไม่มีประสบการณ์มากแต่ก็จะทำดีที่สุดโอเค ไม่เคยเล่น first time อ๋อสอนอ่าไอพวก tutorial เดี๋ยวผมข้ามให้แล้วกัน zoom in zoom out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  กด Z กด C หมุนมุมกล้อง โอเค มีชั้นบนด้วยเหรอ โอเค มีชั้นนี้ไว้ทำไมวะเนี่ย ก็ให้นักเรียนมาเรียนนะครับ ไป เราต้องออกไปหานักเรียนเองเหรอเนี่ย เพจลูกไลท์อดัมเลด ให้ทำความสะอาดนะครับทำไงทับ อ๋อได้ตังค์ด้วย โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ แป๊บ อืม กดสร้าง Facility R สร้าง Classroom ยี่สิบล็อก อ๋อ ให้สร้างหมดนี่เลยเหรอ อืม ไม่นะ เอ่อ ผมว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ ห้องเรียนผมมันต้องเล็กๆ เพราะผมต้องประหยัดงบ ถ้าไม่ประหยัดงบก็จะไม่เหลือเข้ากระเป๋าผม เพราะฉะนั้น แค่นี้พอ อันนี้คือหนึ่งห้อง อ่าฮะ แล้วก็ อืม เพื่อเป็นความ อ้าว เดี๋ยว เอา เหลือ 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 เออ เดี๋ยว ฝั่งนี้ไม่เท่ากันเหรอวะ เฮ้ย เท่าอยู่ ได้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  แล้วก็ กระดานดำ ตรงนี้ แม่งให้ติดอันเดียวอีก ติดเต็มไม่ได้เหรอ โอเค โต๊ะครู แล้วก็โต๊ะนักเรียน เฮ้ย ได้ ได้หลายคนอยู่ เฮ้ย ห้องนี้สิบสองคนเลยนะ โอเค เยี่ยม สุดท้ายก็ประตูนะครับ เข้าด้านหน้านี่แหละ ดี เสร็จไปหนึ่งห้อง อืม ไป local community นะครับ ไปหาเด็กนักเรียน อือหือ คนละสามร้อย เลยเหรอ หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย ห้าร้อยเลยเหรอ ค่าเทอมมึงแพงไหม โอเค ไม่รู้ มีกี่คนวะเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หกคนเอง เอาหมด ไป คุณครูด้วย เอาคุณครูยังไม่มี ต้องหาครูประจำชั้น เลขาครูนี่แหละ ไป เป็นครูประจำชั้นก่อน แล้วก็เด็กนักเรียน ไปหมด ตารางเรียนนะครับ ให้ครูลินสอนคนเดียวนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย อ่าฮะ โอเค ไป อ่า สอนการใช้ชีวิตไปก่อน อ่า อ่ากพอ เอ่อ กพอ อันนี้วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ผมสอนนะ สยุมศักดิ์สอน เอ่อ เอ่อ เกิดอะไรขึ้น เออเออช่างมัน โอเคนักเรียนมาแล้ว เพิ่งมีห้องเรียนอยู่ห้องเดียว อ๋อ ห้องมันมืดห้องมันมืด มึงไม่มีไฟฟ้าใช้เหรอ นี่ใจคอจะไม่มีหลอดไฟเลยเหรอ มืด <laughs> เด็กมันมืด มึงไม่มีหลอดไฟอะเดี๋ยวกูอยู่ก่อน เออ คือแบบนี้นะเลขาคือว่า ไฟยังไม่เข้าโรงเรียนเราอะ เราเลยไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากนัก มีมากสุดก็แค่ตู้กดน้ำอะไรแบบนี้ใช้แบตเตอรี่ เพื่อเป็นการประหยัดงบ เราจะเอาเข้ากระเป๋าตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้น ใช้ไฟธรรมชาติ แม่งพอมันโคตรเลว <laughs> โอเคได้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 อันนี้ย้อนแสงไม่เอาเดี๋ยวนะนะ แป๊บแป๊บโอเคไฟเป็นไงมั่ง ไฟยี่สิบถือว่ากลางๆไม่สว่างมากอืมตารางเรียนรู้สึกจะไม่สมดุลนะครับมีวิชาที่ล็อกไว้ น่าจะปีต่อไปนะเพราะว่า อันนี้ยังแบบว่าปีหนึ่งอันนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขอีกยากว่ะเฮ้ยแล้วผมจะทำให้มันเป็นโรงเรียนชิบหายวิทยาลัยได้ยังไงวะเนี่ยโอเคอาจารย์สอนละ อันนี้ใครอ๋อผม อ๋อห้องทำงานอ่าท่านคะรู้สึกว่าจะมีขยะเยอะแยะเลยค่ะทำไงดี ขายทิ้ง อ่าแล้วท่านจะทำอะไรกับเงินพวกนี้ดีคะแบบเอาเข้าส่วนกลางไหมไม่ เอาเข้ากระเป๋าผมแล้วเย็นนี้ไปแดกชาบูกัน ขายยังไง อ๋อหอ อ๋อหอเข้ากระเป๋าล้วนๆ ห้องน้ำไม่เว้นขายขายแม่งหมด ขายของเก่าจังหวะนี้ รั้วขายรั้วที่นั่งยังมีประโยชน์ ขายเอาขายท่อขาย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 แม่งให้หมดเข้ากระเป๋าแปดหมื่นแล้วตอนนี้ ไอ้ไฟ ไม่ใช่ไฟเสาอะไรก็ไม่รู้ Tiny Street Light แล้วไหนมึงบอกไม่มีไฟฟ้า ย้ายได้ไหม นี่ไงโคตรสว่างจริง <laughs> โอเคเฮ้ยหน้าต่างไม่จำเป็น เราใช้ Tiny Street Light ที่มันมีอยู่ได้แล้วทำไมมันไม่มีขายอ่ะแปลกจัง เดี๋ยวผมดูก่อนเผื่อเผื่อมันมีขาย Tiny ไม่มี ไม่มีมันไม่มีขายมันมีให้อยู่ในแผนที่ โอเคเด็กๆพักเที่ยงนะครับตอนนี้คุยกันสนุกสนานร่าเริง เป็นห้องหนึ่งทับหนึ่งอยู่ อันนี้อะไรอ๋อ เป็นสถานที่ให้พวกแก มายืนฟังข้าพูด สักครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงนึงตากแดดไปตรงนี้อ่ะดี <laughs> ถ้าตากแดดทนตรงนี้ไม่ได้ไม่มีความอดทนน่ะโตไปจะเป็นยังไงจะทำอะไรได้จะทนอะไรได้โธ่มันต้องตากแดดโดยที่ไม่มีเหตุผล โอเคขายของเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มีเงินเกือบ เก้าหมื่น อ๋อรับครูใหม่กันหรือ เป็นครูสอนกพอเนี่ยครับกับเอ้ยวิทยาศาสตร์ชื่อย่อเขาว่าอะไรผมจำไม่ได้สรนกพอลสน ตอนนี้เรียกว่าวิทยาศาสตร์ไว้ก่อน อืมก็เอาคนมาช่วยเราก็ดีเหมือนกันนะ เอาถูกๆไว้ก่อน งบที่เหลือเข้ากระเป๋า จ้างอาจารย์โง่ๆไว้ไอ้นี่เก่ง research แฮะ ไอ้นี่ก็เก่ง research อืม research capacity ไม่เป็นไรเงินเยอะขายของเก่าไปตะกี้นะครับเข้ากระเป๋าเราหมดแล้วชิวๆหมดคาบอย่างเนี้ยหิวน้ำไม่พกน้ำมาจากบ้านแล้วพ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องเลยโอเค เด็กๆหิวน้ำนะครับ ต้อง renovate ทำห้องกินน้ำอีกใช่ไหมเนี่ย เอาหยุดเวลาก่อนถ้างั้น อืมตรงนี้เป็นห้องกินน้ำดีไหม แคบไปหรือเปล่าเอาไม่เป็นไรโอ้โห มี manage room research room ห้องน้ำด้วยเอาไว้ขี้ไว้เยี่ยวนะครับโอเคตอนนี้หิวน้ำอยู่สร้างไม่ได้ ต้องสร้างบล็อกก่อนโอ้โหรออีก เด็กมึงหิวน้ำต่อไป เอาไม่เป็นไร เพื่อเงินในกระเป๋าเรานะครับ ไปรีไปเฮ้ยพักเที่ยงนานจัง เฮ้ยเด็กห่อข้าวมากินหรือเปล่าเนี่ยโอเคเอาความประทับใจขึ้นสูงซะงั้นโอเคเข้าคาบเรียนไอห้องนี้เสร็จพอดีเยี่ยม อ่าห้องกินน้ำนะเด็กๆเดี๋ยวจัดให้ตอนนี้ไม่ต้องอยู่เวลาไปเลยสี่คูณสาม หรือสามเอาสักสี่คูณสามพอนะโอเคอ่ากาน้ำร้อนอ่า ถ้วยแก้วเอาอยู่บนกาน้ำร้อนนี่แหละชั้นน้ำร้อนแล้วก็หมดคาบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเปลืองงบเปลืองงบไม่ต้องแค่นี้ไม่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 สนใจชีวิตพวกมึงหรอกเดี๋ยวประตูประตูก่อนลืมประตูไม่มีไฟใช่ไหมเดี๋ยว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 ติดไฟให้ไปนี่ไฟ ปั๊บสว่างเรียบร้อยไม่ต้องมีหน้าต่างอากาศแม่งไม่ต้องถ่ายเท ขาดอากาศหายใจตายไปพวกมึง <laughs> เอ่อมีอะไรอีกเด็กนักเรียนมาใหม่ มาอีกสี่คนนะ เราต้องแบ่งเป็นสองห้อง เพื่อความเท่าเทียม เด็กฉลาดอยู่ห้องนี้เด็กโง่อยู่ห้องนี้ เท่าเทียมไหม เราต้องแบ่งห้องแบบนี้มันถึงจะเท่าเทียม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมห้องแล้วกันอ่ะ สว่างไม่ต้องมีหน้าต่าง ลดงบไปเยอะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาอ้าวเหลือข้างหลังอีก ใส่ไม่ครบ อะไรเนี่ยเหลือประตูประตูประตูเอาไว้เป็นหลืบอาถรรพ์แล้วกันข้างหลังเนี่ยมันจะมี หลืบอาถรรพ์อยู่ข้างหลังนะครับอ้าวเรามีครูเยอะแยะนะครับสบายสบายเด็กนักเรียนมาเข้าไปโอเคสอนมันจะมีหลืบไว้ทำอะไรวะ หรือไว้เก็บของแล้วกันเอา เอามันย้ายไปนู่นหมดอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้น เออกลับมาคืนกลับมาคืน เดี๋ยวเรายังไม่ไม่ ผมลืมรับนักเรียนมาเยี่ยมเริ่มงงแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เรายังไม่มีอาจารย์ศิลปะกับอาจารย์พละนะครับโอเคมีเด็กโง่อ๋อ สมกับเป็นห้องโหลนะครับมีเด็กสอบตกสองคนสอบผ่านอยู่สองคนโอเคได้ได้ได้ มึงต้องการห้องน้ำ เฮ้ย สมัยครูอะนะ ห้องน้ำแม่งอยู่ไกลเนี่ย <laughs> สมัยครูนะห้องน้ำจะอยู่แถวนี้ครูสอนศิลปะ จัดไป จัดไปเอากูจ้างหมดอ่ะไม่เป็นไรตังเหลือเยอะอยู่ห้องน้ำงั้นเลยคอร์สไหนมีปัญหาอีก ก็โอเคแล้วนี่นะ อ๋อมีปัญหาเพราะเด็กมันสอบตกนะครับเด็กมันโง่โอเคไม่เป็นไร ขยันเรียนหน่อยสิวะพวกเองอะห้องน้ำอยู่ไกลๆหน่อยสมัยครูอะห้องน้ำอยู่โคตรไกล แล้วก็ห้องน้ำชายเหมือนกันหกคูณสี่อะแค่นี้พอแค่นี้พอ งบไม่มีละงบเหลือแปดหมื่น เดี๋ยวกว่าจะเทอมหน้าของงบใหม่แล้วพวกนี้มึงนอนหลับทำไมเนี่ยตื่น แม่งต้องปลุกด้วยตื่นเออ อ้าวตื่นแล้วหมดคาบไม่แปลกใจเลยที่พวกมึงโง่เนี่ยแล้วให้ทำไงล่ะคุณครู ก็เด็กมันโง่อ่ะอ๋อคือมันต้องวางให้ balance นะครับเฮ้ยเริ่มงงแล้วว่ะอ้าวเพลงมึงเศร้าซะละ หรือว่าเลิกเรียนกลับเอากลับบ้านละโอเคนะครับก็น่าจะสมควรเก็บเวลาแล้วสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้ยังมีประเด็นเรื่องตารางสอนอยู่นะครับผมไม่ค่อย get สักเท่าไหร่ ว่าทำไมเด็กมันโง่ หรือมันจะค่อยๆเรียนของมันเองอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับใครเคยเล่นอันนี้ผมไม่เคยเล่นไงก็เลยงงๆหน่อย เหลือห้องน้ำด้วย อ่าเดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยวผมไปทำหลังไมค์แล้วกัน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับนี่แค่วันแรกนะ เออเงิน เงินเข้ากระเป๋าผอไปเยอะเหมือนกันนะครับ แม่งอย่างชิวแค่ขายของนี่ก็ได้หลายพันแล้ว ขายของเก่าด้วยนะปัญหา